สวัสดีครับแม่ละอองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็สวัสดีFC เขยอีสานใต้ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมมาตามแนวทางความฝันของคุณแม่ละอองครับ ในงวดของวันที่ 2 พฤษภาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาฟังความฝันของคุณแม่ด้วยกันครับแม่ไอความฝันที่แม่สิเว้าในมือนี้เนาะครับ แม่ละอองฝันผ่านมาได้จักมือแล้วครับ
ไอ้3-4 มื้อแล้วจ้า
อ๋อตั้งแต่ตองวดตอนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับครับเดี๋ยวให้แม่เว้าสู่FC เพิ่นฟังหน่อยครับว่าฝันว่าจังไดครับผม
แม่ก็บ่ได้ฝันอิหยังดอก แม่ก็ว่าไปหาเก็บบักไม้บักไร บัก ผักบักมีล่ะมาหากินนะ อันนี้พวกผัก หนอกผักน้ำแม่นบ่
ครับ
มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ บัดนี้แม่ก็เลยว่าคือในใจล่ะโอ้อยากไปหาพ่อน้องพ่ออยู่บนใดก็เลยว่า พอดีไปเจออยู่ต้นใหญ่ต้นหนึ่งย่างไปบัก ไกลเติบแล้ว ไกล จนเหนื่อยแล้ว บัดไปถึงก็เห็นตากับยายอยู่นั่นแหละ ตากับยายขอน้ำกินน้อยตากับยายก็ บ่มีน้ำให้กินดอก ก็เลยว่าโอ้ เพิ่นว่าไอ้หนูสิไปทางใด หนูก็สิไปหาพ่อพ่อหนูอยู่ไหนก็บ่รู้เดี๋ยวหนูไปตามดู ตากับยายรู้ไหมว่าพ่อหนูอยู่ตรงไหนหนูจะไปหา
ครับ
ก็เลยว่าสาธุสาธุคุณพระเจ้าคุณพระพุทธคุณพระธรรม ลูกหลานก็ทุกข์ยากนี่ปู่ตายายเอ้ย ขอโชคขอลาภแน่ ยายก็บ่มีหยังให้ดอกตาก็บ่มีหยังให้ดอก ให้340เพิ่นว่าจังซี่
ครับ
ให้340
340
จ้าถ้าหนูอยากไปหาพ่อหนู หนูต้องเดินไปอีก90 เมตร90 เมตรอยู่ทางไหนล่ะคุณตาคุณยาย เพิ่นชี้ไปทางนู้นจากทางไหนทางนู้นนู่นนู่น
ครับ
ก็เดินดุดป่าดุดดงไปเรื่อยๆ ไปจน ก็เลยบ่เห็นมีหยัง
ครับ
ไปเห็นแต่ต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นก็ต้นใหญ่เนาะ คือสิอยู่ต้นนี้ละว่า พอนี้ต้นนี้ก็เลยว่าสาธุสาธุกะพระคุณพระทุกคนนั้น อันนี้พอสถิตอยู่ในนี้ก็โอ้ยให้ลูกขอเนเด้อน้อยๆแน่ๆก็สร้างลูกเต้าก็สิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้อยู่ดอกพอ อันมาเจอแล้ว ตากับยายบอกว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะต้นบักใหญ่เลย
ครับ
ยายก็ไป จนเมื่อย เดินจน บัดนี้กำลังอ่าน พ่อสิออกมาแล้ว ตื่นก่อน
อ๋อ
เลยบ่ได้เห็นหน้าพ่อ
เอาฝันซ้ำนี่
จ้า
ครับ ไอ้ในรอบนี้นี่คุณแม่ละอองนี่ฝันเท่าที่ผมฟังอยู่นี่เนาะครับ คุณแม่ฝันในความฝันเนี่ยไปเก็บ ผัก
ไปเก็บผัก
ครับแล้วในความฝันคือมีความรู้สึกว่าคิดฮอดพ่อเจ้าของ
อยากไปหาพ่อ
ครับพ่อที่ว่าเสียชีวิตไปแล้วแม่นบ่ครับ
จ้า
ครับ ก็เลยเดินไป ไปเจอตายายอยู่กระท่อมบ่ครับ
จ้า
ครับ ตายาย สองคนนี้แม่ละอองรู้จักเพิ่นบ่ครับในความฝัน
บ่ฮู้จัก
อ๋อบ่รู้จักเนาะเป็นตายายผู้เฒ่าสองคน
บ่ ผู้เฒ่าสองเฒ่าแต่บ่เคยเห็นหน้าเลย
ไอ้ สองผัวเมียบ่ครับ
จ้า
ครับ ทีนี้คุณยายก็เลยขอกินน้ำคุณแม่ละอองก็เลยขอกินน้ำกับตายายตายายเราบ่ได้ให้น้ำเฮากินแม่นบ่ครับ
แต่เขา จ้า บ่
แต่เพิ่นบอกเลข
เขาบอกแต่เลข
ครับคือ340
จ้า
ครับ แล้วเพิ่นก็ยังบอกว่าคันอยากเจอพ่อ ให้เดินไปอีก90เมตร
จ้า
ครับ คุณยายคุณแม่ละอองก็เลยเดินไปอีก90เมตรครับไปเจอต้นไม้ใหญ่ ครับ แล้วก็ คิดว่าพ่ออยู่ในต้นไม้ใหญ่นี่แม่นบ่ครับ
จ้า
ครับแล้วในความฝันนี่ก็บ่ทันพ่อก็บ่ทันได้ออกมา
จ้า
คุณแม่ละอองก็ตื่นก่อน
จ้า
อ๋อครับครับ แม่แล้วคุณพ่อของคุณแม่ละอองนี่ เพิ่นอายุเท่าใดครับตอนที่เพิ่นเสียชีวิตนะครับ
ตอนนั้นก็ประมาณ69นี่แหละจ้า
อ๋อประมาณ 69
ตอนนั้นก็ยายกำลังอยู่ป.4
อืมครับครับ
มันก็โดนเติบเนาะ
ครับ
กะว่านะ
ครับ
ถ้าอยู่เป็นอยู่น่ะ100 กว่าได้เนี่ย
โอ้ครับครับ ในความฝันนี่ คุณแม่ละอองก็ถือว่าฝันได้ตัวเลขเลยแม่นบ่ครับแม่
จ้า
ครับ ก็คือบอกง่ายๆคือ คุณแม่ละอองว่าไอ้ตายายสองคนนั้นเป็นผู้ใดครับแม่ เป็นผีบ่หรือว่าจั่งใด
ก็เป็นนางไม้เป็นนางหยังของเขาล่ะ
อ๋อ
เขาเฝ้าป่าเฝ้าหยังอยู่หันก็บ่จัก
เป็น คุณแม่ละอองว่าเป็นอิหยังของเขาเอิ้นเจ้าป่าเจ้าเขาสิบ่
เจ้าป่าเจ้าเขาแหละ
อ๋อครับครับ
ยายก็บ่เคยเห็นหน้า
ครับ อืม
แต่ยายขอน้ำกินเขาบ่ให้กินเขาก็ให้แต่เลข
ครับ
ก็ว่ายายอยากไปหาพ่อพ่ออยู่ทางใด
ครับ ไอ้ในเรื่องจริงนี่ยังคิดถึงเพิ่นคิดถึงเพิ่นอยู่บ่ครับ
พ่อหนู จ้า
คิดถึงพ่ออยู่
จ้า
มาช่วงนี้แม่นบ่ครับ
ก็เลยเพิ่นว่าย่างไปอีก90 เมตร
ครับ
โอ้อยู่บ่อนใดเนาะย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงเพิ่นว่า
ครับ
แต่บ่มีอิหยังดอกย่างไปเรื่อยๆบ่เจอไผเห็นแต่กกไม้ใหญ่ๆแค่นั้นล่ะ
ไปก็บ่เจอ ครับครับ ตัวเลขคือตัวนี้เนาะที่คุณแม่
จ้า
เห็นฝันที่ว่า เจ้าป่าเจ้าเขาบอกเลข
จ้า
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับที่คุณแม่ให้ผมเขียนไว้ให้เนาะครับฝันแม่ละอองครับก็คือ340ครับแล้วก็90นี่ก็คือ ตายายสองคนเพิ่นบอกว่าให้เดินไปอีก90เมตร
จ้า
ครับ คุณแม่ละอองก็เลยสิยึดเอาตัวนี้นำแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ครับที่ให้ผมเขียนให้แล้วก็อายุของคุณพ่อตอนที่ว่าเสียชีวิตก็คือ69ปี แม่นบ่ครับแม่
จ้า
โอเคครับก็สิมีอยู่ประมาณนี้ครับตัวเลขแนวทางความฝันของคุณแม่ละอองครับในงวดนี้ครับก็เป็นคลิปต่องวดของคุณแม่ละอองครับเดี๋ยวถ้ายังไงเนาะครับท่านผู้ชมครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ในงวดของวันที่2พฤษภาคมนี้ครับ ก็ขอให้ทุกๆคนทุกท่านนำตัวเลขของคุณแม่ละอองไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ ถูกรางวัลที่1ถูกรางวัลใหญ่ๆครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณแม่ละอองมากๆที่มาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะแม่เนาะครับช่วงนี้ก็คือทอดพอแม่นบ่ครับแม่
จ้า
อืม
คิดฮอดอยู่วันสงกรานต์เนาะ
ครับครับแม่น แล้วทำบุญให้เพิ่นหรือยังครับแม่
ก็เรื่อยๆ
อ๋อทำให้เพิ่นเรื่อยๆเนาะ ครับครับ
ใส่บาตรใส่หยังก็เรื่อยๆได้เกิดละมั้ง
อืม ครับบ่แม่นเพิ่นไปเกิดแล้วบ่ครับแม่ ครับครับแต่เฮาก็ยังคิดฮอดเนาะ
แต่แม่อยู่ป .4 เนาะ
อืมครับครับโอเคครับแม่ขอบคุณหลายๆครับแม่ที่มาเว้าสู่ฟังคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ ครับ